อ้าวด่านนี้มักจะมาพร้อมกับตัวอะไรเว้น
มันเซตมาเหรอ
ไม่ได้เซตแต่แบบ
อ๋อไม่ได้เซต
มันชอบจัดสรรให้เราไง
ไม่เจอหรอกเจมึงมองโลกในแง่ดีบ้างก็ได้
เกมมันชอบจัดสรรให้เราไง เอ้ย มา 4-5 รอบแล้วนะ
มีล็อกเครื่องไม่น่าใช่หรอก
ขอกอดที่งานเกมได้ไหมได้ครับ
ตัวอะไรวะ ถ้าเป็นผู้ชายอะ
ผู้ชายไม่ได้ครับ ผู้ชายไปไกลๆครับ
<laughs> เฮ้ย มึงแบ่งแยกเหรอ
แบ่งแยก
เดี๋ยวนี้เขาเท่าเทียมกันแล้วนะเจ
เอ้า มันก็แล้วแต่มึงดูเดี๋ยวไอ้รูปนี้กูเป็นคนวาดนะเว้ยนะ รู้ป่ะ
ใช่เหรอ
ยีราฟอะ กับรูป
โหไอ้ข้างหน้านี่มันคืออะไรอะไอ้ข้างหน้าเห็นปะ
กับรูปหมา ยีราฟยีราฟยีราฟ
มันมีแท่งยื่นออกมา <laughs> ไม่ใช่มีแท่งยื่นออกมามึงดูดิ
มันยีราฟมันกำลังลุยกองไฟอยู่ เอ้ายีราฟไง
มึงเห็นปะมันจะมีขาอยู่ข้างล่างใช่ปะแล้วก็มีแท่งออกมายาวๆคือแท่งอะไร
เออมันเหมือนมีคนขนด้วยวะ
มันคือ เฮ้ยเชี่ยตกใจเลยฉัน มันคือแท่งอะไรวะเออมีแบบเหมือนแบบขนหยิกหย่อยด้วยอะ
ไม่ใช่มันเป็นควันไอ้เหี้ยไมเคิลเมเยอร์ โอ้ยเหี้ยรู้ขั้นสองตึง
ไอเจมึงไม่ดูอะไรเลยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมัวแต่ดูรูปไอ้เบนซ์อะ
มึงหาชวนดู
ไอ้เบนซ์อย่ามา
ไปปั่นดี
มันตามไอ้เหี้ยนั่นอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอเจ
อะไรนี่คนรัดแม่งลากมานี่
ไปซ้ำเครื่องให้ด้วยให้กูด้วย
กูโดดลงมา ไม่กูโดดไปปั่นที่อื่นแล้วเจอกัน อ้าวไอ้เหี้ยไล่กูเฉย
กูซ้ำเครื่องนั้นได้ไหม
ดูดกูอิ่มๆดูดกูอิ่มๆแค่นั้นแหละ
กูซ้ำเครื่องนั้นได้ไหม
ได้อยู่ข้างล่างครับกูอยู่ข้างล่างกับกูตรงห้องพยาบาลตรงไม้ save กูรอใช้เลย
เฮ้ยมึงก็ save ก่อนดิเจไม้ save ก็เก็บไว้ใช้
ไม่ save เฮ้ยทิ้งไอ้เบนซ์ไม่รู้ไปไหนนะทิ้งมาละ มันดูดผมอิ่มๆแบบเมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะแบบถ้ามันเอาดูดไวมาตอนนี้น่าจะขั้น2ก็อีกประมาณ60-70แล้วอ่ะ
มึงกลัวหรือเปล่า
กูไม่กลัวแต่คนต่อไปที่มันเจออ่ะคนนั้นควรกลัว
เฮ้ย เจ
มันดูดกูได้เยอะกูบอกเลย เอ้ยไม้ save กูจองไม้
เจมาแล้ว
save กูจอง
ไอเจมาแล้ว
ทำไมกูได้ยินเสียงมันโดนตันวะ
ใช่เหรอ
<laughs> กูปั่นไฟภายใต้ความกดดันอันแรงกล้า โอเคไอคนนี้ตัวแข็งสบายสบาย
มึงรู้ได้ไง
เอ้ามันดูชื่อเขาเดี๋ยว
ลิโซดานะ
ลิโซดา
ไมเคิลจับแทงมีวิธีมองไหมเหรอมันจะแบมือครับ
มันจะแบมือ อ้าว
แต่ถ้าจานเจจับแทงก็มันจะถอดกางเกงครับผม
กูกำมือด้วย
กำมือด้วย
เอาว่ะเอาว่ะยังไงนิโคลัสนิโคลัสยังไงเพื่อนเอาหน่อยนิโคลัส ขาแมงมุมจะหยุดกระดิกไหมเอาหยุดกระดิกไปแล้วหมายความว่าไงเอ่ย ขาแมงมุมหยุดกระดิกไปหมายความว่าไงเบนซ์
เฮ้ยไม่รู้กูอยู่ไม้แล้วกูรู้แค่นี้แหละ
ขาแมงมุมหยุดกระดิกแปลว่าอะไรเอ่ย
ไม่เก่งมุมหรอ
นั่นไงขาแมงมุมหยุดกระดิกแปลว่าโดนไปแล้วไง
อ้าว
มึงเข้าใจคำว่าขาแมงมุมหยุดกระดิกหรือยัง <laughs> ถ้ามันจุกอยู่อะขาแมงมุมกระดิกแต่ถ้าเกิดขาแมงมุมหยุดกระดิกก็คือ โอ้ยเชี่ยวิ่งไวจังอะ
ก็
แล้วกูเปไม้ล่วงหน้า5 วินาทีเคิง
กูปั่นให้กูปั่นให้กูปั่นให้แค่นั้นกูปั่นให้กูปั่นให้
โอ้ยเชี่ยดูดกูอิ่ม อ้าวแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไม่รู้นะ ไปแล้วนะไปแล้วนะเธอ
เจมปั่นไฟดี
ปั่นที่อะไรกูเพิ่งแบบหลุดรอดออกจากมาจากมันอะ
เจ เฮ้ยวิ่งดีไอ้เหี้ยไอ้สัส
โดนจับแทงไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยมันเจอแมงมุมแล้วมันเจอแข่งแมงมุมแล้วเจเก็บไปปั่นเร็วปั่นเร็วเจปั่นเร็ว
กูอยู่ข้างใต้เนี่ยมันไล่กันอยู่เนี่ยไอ้ตรงห้องสมุดใช่ปะ
เออ
กูอยู่ข้างใต้ตีนมันน่ะ กระทืบ ไล่ไปแล้วไล่นารูโตะไปแล้วไอ้เบนซ์ปั่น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 ไอ้เชี่ยโอ้โหแล้วมาเจอกูกลางทางอย่างงี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเจอกลางทางหมายความว่า
ไอ้เบนรีบปั่นกูถ่วงให้กูถ่วงให้กูถ่วงให้ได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 ้
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่กูปั่น
กูถ่วงให้ได้
ขาแมงมุมอยู่กระดิ่งหมายความว่ายังไง เจ๊ขาแมงมุมอยู่กระดิ่งหมายความว่าไง ฮัลโหล
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่ไอ้เหี้ยกูเข้าไปไม่ถึงตู้จะเข้าตู้ทันอยู่แล้วเมื่อกี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้
ขาแมงมุมอยู่กระดิ่งหมายความว่ายังไง
ย แม่งจะเข้าตู้ทันอยู่แล้วแม่งดึงกูออกจากตู้
เจ๊แล้วมึงไม่เตรียมเข้าตู้ไว้ก่อนเลยแล้ว
กูเตรียมแล้วกูอยู่ใกล้ๆตู้เลยเมื่อกี้
ขาแมงมุมอยู่กระดิ่งหมายความว่าไง
หมายว่ากูโดนเสียบไงอะ ไอ้นารูโตะมึงไปแจกขาแมงมุมให้มันทำไมวะ ไอ้เหี้ยนารูโตะ ถ้ามึงเล่นกับพี่เอกนี่มึงโดนพี่เอกด่านะ
เสียงตา
มึงไปแจกขาแมงมุมรัวๆเลย ไอ้เบนมันต้องล้างแขนด้วยกูเข้าใจไหม มันต้องล้างแขน เอาเฮ้ยทำไมมันเงียบจังอะ มันพอใจแล้วเหรอ5-2
มาแล้วเห็นปะน่ะมึงเห็นปะ
มาแล้ว อะไรเบนแข็งไง มึงต้องเห็นตอนมันวิ่งมาหากูวิ่งโคตรไวเลย
มันดูดกูไปแล้วนะมันน่าจะแทงไม่ได้แล้ววะเจ ใช่กูว่ามันน่าจะแทงไม่ได้แล้ว
เฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า นี่กูเจ็บมือเลยว่ะกูแทกแรงไปหน่อย
อุ้ยแม่วิ่งโคตรไวเลยเจ
กูบอกแล้วมันวิ่งไวจริงมันวิ่งไวจริง มึงดูดิไอ้เหี้ยเดินมา3 ก้าวติดหลังมึงแล้ว
มันแทงกูไม่ได้แล้วมันแทงกูไม่ได้แล้วเจ
ไอ้นารูโตะไปหานารูโตะ
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้นารูโตะแอบ
เฮ้ย
ไปหานารูโตะ
มันเฝ้าเครื่องนี้กูไปแล้วไอ้เหี้ย เจ
มันไปหามึงอ่ะ
ผีอยู่ไหน
แบบอยู่ห้องข้างๆมึงอ่ะแหละ ห้องฝั่งขวามึงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละมันเดินไปมาหน้าห้องเมื่อกี้ก็กูดูมุมมองของไอ้นารูโตะน่ะ
มึงรู้ได้ไง
ไอ้นารูโตะมันปั่นอยู่ห้องดนตรีน่ะ
เออมันอยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไอ้นารูโตะมึงเอี้ยวขวาไปนิดนึงดิ
ไอ้นารูโตะตาย
เหมือนมันอยู่ในห้องเมื่อกี้นะไอ้เบน
ห้องไหน
ห้องที่มันไล่มึงอ่ะ ข้างๆอ่ะ ไอ้นารูโตะปั่นฟรีอยู่ไอ้นารูโตะปั่นฟรีอยู่ อ๋อที่ไอ้เบนซ์มันอันนี้เพราะว่าไอ้เบนซ์มันกลัวโดนแทงเหรอมันก็เลยแบบปล่อยให้เขาดูด
ไม่ใช่
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำกับไอ้นารูโตะ
<laughs> มันไอ
อ๋อมันมีกระทืบออร่าด้วยเรียบร้อยนารูโตะแตก
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันมี balance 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 landing
มันลงไปปะตามปะตามปะ
ตาม
โอเคกูปั่นซ้ำ
ไอ้ที่นี่จะจับแทงนะมันมีอีโก้ของมันนะ
อยู่ข้างล่างใช่ปะ
มันมีกระทืบแล้วออร่าเอออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ไอ้ตรงห้องที่มันต้องพังประตูเข้ามาอยู่ตรงหน้าประตูอ่ะ อยู่กับนารูโตะยาวๆไอ้เบนซ์ ไอ้นารูโตะมึงต้องโดดนะมึงโดนเสียบแล้วเฮ้ยมันตีว่ะมันลาทิ้งอีโก้เบนซ์
มันแทงไม่ได้แล้วมันดูดไปหมดแล้วเจ
มันไล่นารูโตะยาวๆ
ก็คือ มีตัวกากตายไปสองตัวตะกี้
เฮ้ย เขาเรียกว่าผู้เสียสละไอ้นารูโตะไม่มองหลังเลยว่ะ
<laughs> กูเปิดประตูไหนได้กูเปิดประตูไหนได้
ประตูตรงนั้นเลยตอนเอกระโดดลงไปเลยฝั่งขวามือมึงอ่ะนั่นแหละ
โอเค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 
ไอ้นารูโตะมันลากมาไกลละ
กู
เรียบร้อยไปหามึงต่อรัน
ใช่เหรอ
ต่อรันต่อรันต่อไปหามึงเลยประตูตรงประตูมึงเลยเบนซ์จริงๆจริงๆ ไอ้เบนซ์ไม่เชื่อกู ไอ้เบนซ์บอกไม่มีทางหนีไม่มีทางหนีได้เลย แต่มันตีนารูโตะไปสองแล้วนะ
มันครบเต็มยังวะ
เต็มแล้วเต็มแล้วเบนซ์เต็มแล้ว โอ้ยเฮียวิ่งโคตรไว แมงมุมน่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ เอาว่ะพลังยัง 10%
ครบเต็มยังมันครบเต็มยังมันครบเต็มยังมันครบเต็มยัง
เต็มแล้ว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 มึงอย่าโลกเบนซ์อย่าโลกอย่าโลกแมงมุมมันหมดแล้วแมงมุมมันหมดแล้วชิวๆเหมือนฆาตกรเดินดินตัวทั่วไป
กูมี 3% กูแตะมันได้
มึงไปเนี่ย เออแล้วมึงก็เออติดบอลโล่ชิวๆมึงเห็นศพกูปะ มึงวิ่งสวนไปเลย นั่งสวยเบนซ์สวย
ไล่ใคร
แล้วนารูโตะต่อรอบเดิมเลยรอบที่มันล้มเมื่อกี้เลย
ไอ้เหี้ย
เอ้า น่าเอาขวดกูไปใช้ขวดกูไปใช้เหลี่ยมเกินไอ้หมอเนี่ย ในไล่นารูโตะไอ้นารูโตะอยู่ตรงกลาง map ตรงไม้กลาง map แล้วนารูโตะเปไม้ไปเลยหนึ่ง step สวยเบนซ์ออกได้เบนซ์ไอ้นารูโตะจุกพัง
ทิ้งมาเลยเหรอเราทิ้งมาเลยเหรอ
ไอ้นารูโตะจุกพัง ไอ้เบนซ์มึงไปบอกให้มันดิ
บอกเฮียอะไรคือติดแผนลึกอยู่เลย
แล้วหลงไง แล้วเจอนารูโตะมาจุกหลงไง
เอ้า สวยว่ะไอ้เฮีย
ถ้าเกิดไม่ได้กูทำเกมไม่ดีไม่รอดหรอกสองคนเนี่ยผมบอกเลย
อะไรนะ ทำเกมเฮียอะไรเสียงตัดเลยกูได้ยินคนเสียงตัดไปอะแบบเงียบไปเลยอะ
ถ้าไม่ได้ผมทำเกมไว้ดีนะไอ้สองคนนี้ไม่รอดผมบอก
ขาแมง มุมไม่กระดิ่งหมายความว่าอะไร
แมงมุมไม่กระเด็นมาว่าอะไรครับกูแตกไงรออะไรอ่ะ
8,000มึงทำอะไรอยู่เจ๊
โอ้กูมากกว่า 5,000 แล้วกัน อย่างน้อยกูก็มากกว่าไอ้นั่นอ่ะ
อะไรขวดไม่ใช่ของมึงขวดของไอ้นี่ของไอ้ตัวแข่ง
สเต็ปนารูโตะ ของกูของกูของกู